เตรียมนะครับ
ไปละ
อ้าวแล้วเหรอ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สวัสดีเขียดผู้แก่ทุกท่านครับ
เอ๊ะ
เหมือนไม่ได้แต่พี่เลยเนอะ
แน่เป็นคนตลก เอ๊ะ
แนะนำตัวไหมหรือว่ายังไง
อะไรนะจ๊ะ
นักแสดงหน้าใหม่ของ
นักแสดงหน้าใหม่หมายถึงว่าหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาสหรือเปล่า
อย่าเพิ่งแนะนำตัวเราคนก่อน
อ่ะให้คนเข้ามาก่อนละกัน
เอาคนเข้ามาก่อน
อ่า
ให้
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นครับ ไม่เคยไลฟ์เลยครับ เคยร้องเลยครับ
ไม่
เครียดอ่ะ
ต้องมองกล้องตรงไหนแล้วครับอ๋อมองกล้องนี้ใช่ไหมครับ
อาถามจริงวันนี้มาไลฟ์เนี่ยคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยรู้ยัง
มันรวมยาก มันรวมยากมันรวมยาก
ผมรู้สึกว่าคุยสัพเพเหระไปหมดคุย
ไม่กดนะที่เราคุยสัพเพเหระไม่ได้ไลฟ์
เพราะว่าซีรีส์ยังไม่ได้ถ่าย
อ่ะมามีคนมาแล้วทักทายได้เลย
เออ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับแฟนๆซีทรูใช่ไหมครับทุกคนเลย
อ่าใช่ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ไม่เกรงครับอันนี้ไม่เกรงเลย
เออไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะได้เห็นภาพนี้
ครับ ก็คงอาจจะได้เห็นอีกบ่อยๆครับ
สักพักก็จะเห็นจนเบื่อ
ครับ
เออ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในธีมคอนเสิร์ตเพราะว่าซีรีส์ยังไม่ได้เริ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังครับยังไม่เริ่ม
ธีมคอนเสิร์ต
อ่าพี่ถามก่อนก่อนที่จะมาคอนเสิร์ตเนี้ยที่ผ่านมาเราก็เคยไปขึ้นคอนเสิร์ตมาที่การกลับมาเป็นยังไงบ้างมันต้องจูนกันมากแค่ไหนบ้าง
ก็คอนเสิร์ตการกลับมาหมายถึงอันไหนนะครับ
หมายถึงการที่ต้องกลับมาร่วมงานอยู่บนเวทีเดียวกันต้องมาเป็น
หมายถึง
สิ่งคิดคิดสิ่งอย่างเงี้ยเออ
หลังจาก หลังจากคอนเสิร์ตที่คิดอะ
อ่า
ตอนแรก จริงตอนแรกก็รู้สึกว่าอาจจะต้องปรับบ้างนะเพราะว่าก็มีความแบบเคอะเขินในการพูดคุยส่วนใหญ่เป็นช่วง talk มากกว่าที่แบบอุ๊ย
อืมอืม
จะ talk อะไรดีวะอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นแค่ความคิดไปเองอ่ะพอขึ้นเวทีปุ๊บไหลอยู่ดีอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีรู้สึกว่าก็ไม่แตกต่างเหมือนเดิม
อืม
ปกติก็ชอบปล่อยไหลตอนพูดคุยบนเวทีอยู่แล้ว
อืม เออย้อนกลับไปจำวันที่เราไปเป็นแขกรับเชิญของเขาได้ไหมพี่สิงห์
จำได้
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเขาร้องไห้เยอะมาก เออ
อืม ตอนเป็น guest คอนคิดเนี่ยเป็นงานที่ทำให้รู้สึกว่าคิดถึงมากที่สุดเพราะว่า ช่างมีความสามารถในการดึงคริสสิงออฟกันเตนิวมารวมกันอีกรอบเหมือนกัน ไม่ได้ทำงานร่วมกันในฐานะของพีเบก้าค่อนข้างนานแล้วใช่
นาน
แล้วพอมีโอกาสมาทำงานร่วมกันในคอนของคริสเนี่ยรู้แหละในช่วงนั้นนะเขาน่าจะเครียดกับคอนตัวเองอยู่ตัดภาพไปพี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวสิงห์
ละลาย
โอ้โห enjoy กันมากครับ
ดีแล้วอยากให้เป็นแบบนั้นใช่ครับ
มันเป็น part การทำงานที่เรา enjoy มากก็เลยรู้สึกว่าคิดถึงเป็นพิเศษเหมือนกัน
แล้วพี่คิดตอนนั้นที่จะต้องดิวเขามาหลังจากที่ไม่ได้ร่วมงานมันมีความเกรงมันมีความรู้สึกว่าเขาจะมาไหม
ตอนนั้นคือห่วงทุกคนด้วยครับคือทุกๆคนก็งานเยอะกันมากออฟกันเตนิวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่สิงห์จะว่างมาหรือเปล่าตอนแรกเป็นเรื่องของคิวมากกว่าที่กังวลว่าเขาจะมีคิวมาให้เราไหมแต่ว่าพอเรารู้ว่าอ่ะทุกๆคนมีคิว ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าพวกเขาอยากมาเพราะว่าพวกเขาก็คิดถึงบรรยากาศของพีเบก้าด้วยอะไรเงี้ยครับคืออย่างพี่สิงห์เขาก็คิดถึงพี่ๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะเกิดผล
อืมจริงๆตอนนั้นคิดไหมว่าถ้าต้องมาอยู่ที่สิงห์แล้วภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหนเป็นที่เราคิดไหมหรือว่าจะร้องไห้โหกโวยวาย
จริงๆไม่ได้คิดว่าจะร้องไห้โวยวายแบบงอแงแบบคิดถึงจัดแล้วแบบน้ำตาแตกเหมือนตอน LOL ที่ลาจากเลยนะ
อ่า
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมวลที่โคตรมีความสุขมากกว่าทุกอย่างมันดีดไปหมดคือผมเต้นจนผมจะเป็นลมอ่ะ part ที่เบก้า part ที่มันแจว
อ่า
part ที่มันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนวิ่งกลับมารวมหน้าเวทีผมจำได้ว่าผมหน้ามืดแล้วผมนั่งลงไปเลยคือมันสนุกเกินจนร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
ผมรู้สึกว่าบรรยากาศสนุกสนุกแบบนี้คือสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ว่าเราอยากให้มันอยู่ในโชว์นี้แต่มันออกมาดีเกินคาดใช่ครับ
แล้วพอต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งต้องมาขึ้นคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น ต้องเคาะสนิมไหมหรือว่ามันแค่ฟุบ
เข้าใจว่าตอนแรกจะต้องเคาะสนิม เพราะว่าก็ไม่ได้ทำงานใน part คอนเสิร์ตด้วยกันนาน
อ่าอ่า
งานก่อนหน้านั้นที่ปรึกษาเรื่องคอนเสิร์ตนั่งดีลกันก็คือทั้งสองงานก็คือ Fantopia กับ LOL ที่มานั่งตีกันเรื่องแบบ
อืม
การเลือกเพลงหรือการทำโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยปรากฏว่ากลับมารอบเนี้ย ก็คุยกันตั้งแต่แรกเลย ด่วนๆเลยว่าพอรู้ว่าจะต้องมีคอนเสิร์ตก็คือนัดคุยกันเลยว่าเราจะเอาเพลงแบบไหนจะเอาโชว์แบบไหนอยากได้โชว์ประมาณไหน
อืม
ลิขสิทธิ์ผ่านไหม
อืม
อะไรเงี้ยครับก็คุยกันตั้งแต่แรกเลยถ้าเกิดว่ามีการปรับมันก็จะปรับความเป็นคริสกับสิงโตเข้าไปให้มากขึ้นเท่านั้น
อืม คือเหมือนรู้สึกว่าความเคาะสนิมอ่ะก็มีนะแต่ว่ามันจะเคาะสนิมในแบบที่ไม่ใช่คนคนเดิมมาเคาะสนิมอ่ะเป็นคนที่ได้ประสบการณ์มามากขึ้นแล้วเรากลับมาเคาะสนิมตัวเองอย่างสมมติที่เปรียบเทียบว่า เราอ่ะตีกลองมาตั้งแต่เด็กแล้วผมห่างการตีกลองไปนานมากเลยคอนเสิร์ต Kiss Element อ่ะ ไม่ได้ซ้อมกลองเยอะแล้วก็ไปตีเลยผมรู้สึกว่าอันนั้นน่ะเคาะสนิมเพราะว่าตีกลองไม่เก่งแล้วรู้สึกว่าตีกลองไม่เก่งเลยแต่พอมารอบเนี้ยครับกลับมาตั้งใจตีกลองมากขึ้นรู้สึกว่าความโตขึ้นของเราแล้วกลับมานั่งตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนที่โตขึ้นนะครับวิธีการเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ลักไก่ตัวเองไม่เอาเปรียบตัวเองหรืออะไรแบบนี้ครับแต่ว่าไอ้เรื่องความสามารถที่มันสนิมกินไปแล้วอ่ะยังไงก็ต้องมีเคาะกันบ้าง
อืม
หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นคริสสิงคือเรื่องการร้องเพลงเรื่องเสียงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก่อนเริ่มคอนเสิร์ตคงไปเรียนร้องเพลงเยอะขึ้นเลยให้ครูจัดให้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ผมจะสบายใจเรื่อง
อืมอืมอืม
part พูดคุยมากกว่าเดิมเพราะผมรู้สึกว่า part พูดคุยจะง่ายแล้วจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่ต้องมานั่งจดเลยว่า
อะยังไงเมื่อก่อนมันคือยังไงมันคือเขาไม่พูดเลยหรือว่า
ไม่เมื่อก่อนอ่ะด้วยความที่เราอ่อนประสบการณ์กันทั้งคู่พอผมรู้แล้วว่าผมต้องรับผิดชอบในแง่สคริปต์ผมก็จะไปดูมาเลยว่าอ๋อบ้านนี้เขาทำอย่างนี้งั้นเราเอามาบ้างจดหมดเลย bullet point ทุกอันห้ามพลาด
อ๋อเป็น keyword อย่างเงี้ย
คิวคิดมาหมดเลยคือเอาสิ่งที่เราคิดไว้ออกมาเป็นตัวอักษรหมดเลยแต่พอมาเป็นตอนนี้อาจจะต้องเคาะสนิมในบางเรื่องแต่ว่าเรื่องการพูดคุยผมรู้สึกว่าผมจะไม่มานั่ง stick เป็นคำๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะมันก็มีประสบการณ์ที่เราได้มาเพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับบางอย่างจะดูโปรขึ้นแต่บางอย่างก็อาจจะต้องมาเริ่มกันใหม่
อะไรที่ต้องเริ่มกันใหม่
ทั้ง skill การร้องทั้ง skill การคอรัสอย่างเงี้ยครับทั้งอย่างการเล่นดนตรีของผมก็อาจจะต้องมานั่งเคาะสนิมใหม่หมดอะไรเงี้ยครับแต่ก็ใน part การพูดคุยจะเล่นมุกกันจะต่อมุกกันอะไรเงี้ยผมว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่
อืม
การร้องคู่บางทีมันต้องใช้ความ อย่างที่บอกก็คือมันเป็นการเคาะสนิมเบาๆเหมือนกันเพราะว่าตำแหน่งการคอรัสอย่างเงี้ย
อืมอืม
เมื่อก่อนเขา ขึ้นคอรัสมาทีนึงผมตกใจนะ
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าผมร้องเพลงไม่แข็ง
อ่าอ่า
พอเขาร้องคอรัสเนี่ยผมจะเป๋ตาม
อ่าอ่า
<laughs> ผมจะเป๋ไปตามเสียงคอรัสอะไรเงี้ย
วันนี้คอรัสแทนผมแล้วนะ
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
<laughs> เหมือน กลายเป็นว่าทุกวันนี้มันก็เริ่มจะเราเริ่มจะมีประสบการณ์เราเริ่มจะ มี ความแข็งแกร่งที่มากขึ้นในการทำโชว์ต่างๆเราเริ่มจะ ขอ request ต่างๆได้มากขึ้นโดยที่แบบเราเชื่อว่าถ้าได้ซ้อมมากเพียงพอเราจะทำออกมันเราจะทำมันออกมาได้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นเหมือนว่าคิดวางคอนเซ็ปต์แล้วพี่เออ
part โชว์สิงต้องการอะไรสิงจะ request ไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแล้วก็จะให้คิดเป็นคนปรับ
อ่าแต่ตอนนี้ มันเปลี่ยนไปไหมคะ
โอ้ยผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะอย่างแบบเนี้ยครับเราวางคอนเซ็ปต์พิรยาปาร์ตี้
ครั้งนี้
Begin Again กัน
อืม
เพลงที่หยิบมันเลยจริงๆอ่ะตอนเนี้ยนะโดยส่วนใหญ่มาจากเพลงพี่สิงห์ เป็นคนหยิบมาแต่ผมจะเป็นคนบอกโจทย์ว่าอ่ะก้อนนี้ผมอยากได้เพลงความหมายนึกถึงอดีตก้อนนี้อยากได้ถึงนึกถึงปัจจุบันก้อนต่อไปอยากได้อนาคตนะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่สิงห์จะเป็นคนกำหนดชื่อเพลงเพราะจริงผมรู้สึกว่ายุคนี้ผมฟังเพลงน้อยกว่าพี่สิงห์อีกคือผมไม่ค่อยฟังเพลงแล้ว ผมฟังเพลงน้อยมากอะไรเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าผมอยากได้รับชื่อเพลงจากพี่สิงห์แทน
เธอรู้ไหมว่าเพลงที่เขา
แต่เพลงที่เขาหยิบมาให้อ่ะ
ยากมากเลยนะ ยากมากเลยนะ
พี่เอาแค่นี้ดีกว่าสิงเสนอชื่อเพลงไปแต่ละเพลง คิดบอกมาคำประโยคนึงว่า พี่เราควรจะมีเพลงเร็วบ้าง
อ๋อใช่ผมได้วิธีการทำงานใหม่มากับพี่สิงห์คือผมจะตั้งชาร์ตไว้ผมจะทำชาร์ตเพลงไว้3อันชาร์ตเนี้ยเพลงช้าเลยชาร์ตเนี้ยเพลง medium แล้วชาร์ตสุดท้ายเป็นเพลงเร็วผมให้แกหยิบเลยแกอยากร้องเพลงอะไรแกหยิบมา
นู่นช้าไปอยู่ข้างล่างหมดเลย
แล้วคือชาร์ตอ่ะกลายไปรวมกองอยู่ตรงเพลงช้าหมดเลยเพลงเร็วมี3เพลง
อ่า อ่า
ก็จะโอเคพี่สิงห์ขาดเพลงเร็วเนาะ
ทำไมเราไม่อยากขยับตัวเหรอหรือว่าไง
ไม่สิเป็นคนชอบเพลงช้ามากมัน comfortable ในการร้องมัน สิงชอบให้มันเป็นสาย vocal ไปเพราะว่า รู้สึกว่าเพลงเร็วหายใจไม่ทัน
อืม
งับไม่ทัน
งับไม่ทันสิงเป็นคนงับเพลงเร็วไม่ทันงับแรปไม่ทัน
อ่า
งับแรปแล้วเหมือนท่องอาขยาน
ไม่งั้นระหว่างงับกับต้องเต้นอ่ะคิดว่าอันไหนมันยากกว่ากัน
ผมแยกประสาทไม่ได้ถ้า
อยากให้มันมาพร้อมกันอยากให้มันมาพร้อมกัน
ใช่เหมือนผมอ่ะจะพอผมโฟกัสเนื้อเพลงผมจะลืมเต้น จะลืม part เต้นพอลืมพอโฟกัสเต้นปุ๊บจะลืมเนื้อเพลง
ถ้าโฟกัสเต้น
อืม
ต้องเอาทีละอย่าง
เหมือนแบบผมนอนทีละอย่าง
อ่ะไม่งั้นแล้วคอนเสิร์ตนี้พี่จะไปดูอะไรพี่จะดูร้องหรือพี่จะดูเต้นดีกว่า
จะ
อย่างที่ผมบอกไปว่าคอนเสิร์ตนี้ผมตอบ
พี่จะปล่อยให้ผม spoil ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ spoil พี่แค่อยากรู้ว่าจะให้พี่เตรียมใจยังไงว่า
นี่ไง คอนเสิร์ตนี้อะไรที่คุณคาดหวังไว้มันจะได้เห็นตามหวังแต่มันจะมีอะไรที่เกินความคาดหวังอยู่ในนั้นด้วยอ่ะก็ต้องไป
สรุปก็คือไม่ต้องหวัง ก็ที่อธิบายอย่างนี้พี่ฟังพี่ก็เลยสรุปสั้นๆเป็น keyword ว่ายังไง
อะไรที่คุณคาดหวังไว้มันจะได้เห็นตามหวังแต่อะไรบางอย่างมันก็อาจจะเกินความคาดหวังอ่ะ
อ่า
จะได้ไม่ผิดหวัง
ไม่ ไม่
คิดพูดที่แปลอย่างนี้ถูกนะ ถูกไหม
อ่ะเอาเป็นตามสิ่งละกัน
อ่ะ
เออ
อยากได้อะไร ผมไม่ให้
เอ้ยเดี๋ยว
เอาเราเล่นเล่นเล่น
ไม่ให้ได้ไงเพราะว่าในชื่อมันคอนเสิร์ตพีรยา อะไรนะ
ปาร์ตี้ Begin
ปาร์ตี้ BK
ปาร์ตี้
Again
เริ่มต้นกันอีกครั้ง
วิกิ อ่า
ใช่
อ่ะ
อะไรที่คริสสิงเคยเป็นมาเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
อ่า
จนถึงวันนี้ ยังคงมีนั่นหมายความว่า
nature ของคริสสิงที่มีในทุกๆครั้ง
ก้อนนี้คือเป็นไปตามความคาดหวัง เราเก็บก้อนนี้ไว้ในใจก่อนนะก็ยัง
อ่าอ่า
อ่ะ
มีอีกก้อนนึงก้อนนี้เป็นก้อนที่เดาไม่ได้
อ่ะไม่งั้นอะไรที่คาดหวังไว้อ่ะอ่ะ spoil พี่นึกว่ามันจะมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าที่
ไม่
อ๋อ
เคยเป็นมา
เห็น list ใช่ไหมที่เมื่อกี้พูดอะไรอะไรที่จะเห็นบ้างใน list ที่เขาคาดหวังอยู่แล้ว
ที่รู้สึกว่ามันแน่นอนมีแน่นอน
อ่ะพูดได้พูดได้
คิด
part emotion อะยังไงก็มีอยู่แล้ว
ใช่เวลาคริสสิงร้องเพลงจับไมค์ส่วนใหญ่โชว์ของคริสสิงจะเป็นแนวไหนแนวแบบสื่อสารอารมณ์ดราม่าทะเลาะกันหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ
อะไรแบบนั้นยังมีอยู่ แต่แค่มันอาจจะเพิ่มอะไรที่คริสสิงไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆ ทำน้อยอ่ะไม่ถนัดอ่ะอาจจะมีบ้างเคยเห็นคริสสิงขึ้นคอนเสิร์ตแล้วใส่ไอโซแม็กไหม
เอ้า
ไม่เคย
ประจำ
อ๋อโอเค
ไม่แต่ว่าคอนเสิร์ตคราวที่แล้วอ่ะ
ช็อตปะ โคตรช็อตเลย
คุณทะเลาะกันนะคอนเสิร์ตคราวที่แล้วโชว์คุณแบบฟาดกันเลยนะ
ฟาดงวงฟาดงากันเลย
ฟาดฟาด
แล้วคอนเสิร์ตคราวเนี้ย จะฟาดกันโชว์เหรอ
จัดเพลงฟาดปะ
เพลงฟาดกว่าเดิมเยอะเลย
เลยเหรอใช่
อุ้ยคุณ
ฟาด
เหรอ
ยังฟาดกันอยู่เหรออ๋อ
กว่าเดิมเยอะเลย
บ้า
นี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึงสิ่งจะทำการแสดงทำไมเราเลือกมาเพลงช้าที่เราเลือกมา
ใช่เหรอฟาดเหรอ ฮะ ไม่มันเพลงช้าที่สิงเลือกไปมันก็มีไม่ฟาดด้วยไง
เอ
ไม่เป็นไรพี่ชอบสัมภาษณ์สิ่งเพราะว่า
อ
spoil ตลอดเพราะคิดเขาจะ
จริงเหรอสิงจะปอยเหรอสิงยังไม่ปอยเลยนะ
ไม่จริง ไอ้นี่ นี่เขา
ตัวหลุดอยู่นี่
แต่ตัวนี้จะเล่าตัวเล่าหมดไงแต่ตัวนี้จะหลุดมาแล้วนี่ก็จะเล่าต่อว่าไม่ใช่พี่สิงห์มันต้องเป็นอย่างนี้ เออไม่มีใครเบรกใคร
มันคือมี part ฟาดมี part หวานปะมี
มี part emotion อยู่แล้วครับ
ปะเขา มี part หวานปะ
มี part
มี part
เนี่ยจะ
มี part
อันนี้ spoil ได้ปะ spoil ได้เลยเหรอ
ไม่ก็เป็น part ไง
เราจะโดนสายตรงมาปะ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรเราเป็นคู่เราหารคนละครึ่ง
เออ
คือรอบนี้เป็นคอนเสิร์ตแหละตอนอาจจะมีการแบบพูดออกไปว่ามันเป็น fan con บ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เลยนะ
มันคือคอนเสิร์ต full scale เนี่ย
มันคือคอนเสิร์ต full scale ของคริสสิงนั่นแหละนั่นหมายความว่าเวลาทำคอนเสิร์ตก็อาจจะมี part ที่ร้องเพลงเลยเน้นเสียงร้องเลยหรืออาจจะมี part ที่โชว์แต่เน้นเป็นเรื่องของการเล่าเรื่อง
อืม อ่า
ก็มีหรืออาจจะเป็น part แบบ พี่สิงห์มีอะไรอยากเล่าในมุมของพี่สิงห์ไหมคิดมีอะไรอยากเล่าในมุมของคิดไหมทุกคนก็อาจจะได้เล่าอะไรบางอย่างในมุมของตัวเองอันนี้บอกที่สุดแล้วกว่านี้คือ spoil เลย
ใช
อืม่แล้วทำไมเราถึงเลือกเปิดตัวเป็น ไอคอนเสิร์ตก่อนทั้งที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์ก่อนไหมแล้วก็อย่างเงี้ยทำไมเราถึงเลือก
จริงๆถ้าปล่อยซีรีส์มาก่อน สิ่งรู้สึกว่าทุกคนจะต้องรออีกประมาณเป็นปีเลยนะ
ใช่มันไปเริ่มต้นนู่นเลยนะ
แป๊บนึงความจริงไม่ต้องพูดก็ได้
เอาเหรอ
อ่ะเอางี้ถ้าตอบแบบว่า รักษาน้ำใจนิดนึง คือคริสสิงห์พอหลังจากที่เราประกาศว่าเราจะมีซีรีส์ร่วมกันเราจะทำงานร่วมกันเนี่ยครับก็มีหลายคนทั้งแบบลูกค้าผู้ใหญ่หลายๆที่อ่ะเขาดีใจกับคริสสิงห์มากนะที่กลับมาเจอกันก็คือมีแผนจะพาคริสสิงห์ไป fan meeting หลากหลายประเทศเยอะมากเลยครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรายังไม่มีซีรีส์ออกมาเลยแล้วก็ไปเจอแฟนคลับไป fan meeting ต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยครับแล้วไม่ได้เริ่มที่ไทยด้วยอ่ะผมกลัวแฟนคลับภรรยาเขาน้อยใจด้วยเพราะว่าเขารอมานานมากเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่างั้นเรามารีบเริ่มที่ไทยก่อนเลยเราจัดให้ที่ไทยให้แฟนคลับไทยได้เจอกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ้ามีงาน fan meeting ต่างประเทศอื่นเราก็ไปกันแฟนคลับที่ไทยจะได้ไม่น้อยใจไงจ๊ะ
เออถ้าอย่างนั้นซีรีส์คุณถ้าคุณรอไปอีกเลย
ใช่แล้วถ้าซีรีส์นานไปหน่อย
ถ้าจะเอาคอนเสิร์ตหลังซีรีส์ รอไปก่อนครับยังไม่เริ่มถ่ายเลย
นี่ก็ shot feel จังเลย ว่าการไฟฟ้า
ไม่เราพูดความจริง
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องจำอะไรเพราะเราพูดความจริง
จะเปิดกล้องได้คริสสิงห์ต้องน้ำหนักลงอย่างน้อย5โลแต่ละคู่ก่อน
อันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้อันนี้ก็ความจริงเกิน
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไมคือเขา request มาว่าพวกคุณต้องลดน้ำหนักหรือพวกคุณคิดกันเอง
ไม่เราสองคนเองมากกว่าครับ
ผมรับตัวเองไม่ได้
อืม
อ้าวแล้วใน ไอ teaser หมายถึงอะ
โอ้รับตัวเองไม่ได้เลย เกิดมาอ้วนสุดก็ตอนนี้แหละ
ก็แค่ถ่ายแค่ teaser แค่นั้นแล้วเริ่มถ่ายใหม่ก็คืออันเนี้ยก็คือเก็บไปเลย
ลบทิ้งไปเลย
มันเป็นแค่ pilot ครับมันเป็นแค่ pilot
อ๋อไม่ใช่ไม่หรอ
pilot
ก
ถ่าย pilot ดูเหมือนจริงมากเลยนะ
ใช่
คนอื่นเขาจะมีแค่นิดๆหน่อยนี่เรา pilot ได้ครึ่ง
โอ้จริงจังมากเลยนะ
จริงจังมาก
ใช่
ถ้านับก็คือ1 EP แล้วนะ
ไม่เอาเราเริ่ม
หนึ่งทีแล้ว
EP ใหม่เถอะ
ก็ถ่าย 2 วันป่ะ
ก็คือ
เอามาใช้ไม่ได้หรอถ่ายไปแล้วจะได้เอามาใช้ซ้ำได้
อะไรนะ อุ้ยมันนานแล้วเก่า
มันไม่ได้ใช้หรอกยังไม่ได้เวิร์กช็อปตัวละครเลย
เพลงอ่ะแต่งไว้นานแล้วยังต้องมาทำใหม่ว่าเดี๋ยวดนตรีมันล้าสมัยนะ
เออ
ไม่อยากให้คนจำภาพ pilot นั้นด้วยเหรอ
ไม่อยากให้คนจำพุงผมได้
ไม่บอกว่ามีปมเหรอมีปมว่าอะไรนะ
แล้วเราถอดทำไมล่ะเราถอดทำไมในเรื่องอะ
พุงอะไรนะ
บอกเขาแล้วว่าพี่ครับยังไม่ค่อยถอดยังไม่อยากถอดตอนเนี้ยไม่ถอดได้ไหมไม่ได้คิดมันต้องมีมันแบบเป็นเรื่องการแตะเนื้อต้องตัวมันต้องมีบ้างก็ยอมไง
อ่ะแป๊บนึงนะปิดของกูทำไม อ่ะกูไลฟ์อยู่แสงมันอยู่ตรงนี้
มีคนมี
แป๊บนึงมันคือแสงกูอยู่กูปิดแล้ว
มีคนปิดบ้าน
พี่ถ้าพี่ปิดม่านผมจะดำเลยนะ
ใช่ไงก็เปิดคือแสงและสิ่งนั้นนั่งอยู่ฝั่งเนี้ยแสงเบ้าหน้ามา
ชอบมาก เดี๋ยวสัมภาษณ์ไปเดี๋ยวมีย้ายกล้องไปเดี๋ยวมีเดินเดี๋ยวมีเปลี่ยนไป
เออ หลายคนจะตกหลายคนในไลฟ์อาจจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแบบ
แฟนๆอย่าตกใจว่าทำไมอยู่ๆสิ่งมืดลง
เออ
แล้วตอนนี้ผมเอาจริง
ไม่ตอนไม่ใช่พระอาทิตย์ตกดินนะ
ผมอยากให้เห็นแฟนๆเห็นภาพหลังกล้องผมมากเหมือนวันครอบครัวรวมตัว มากันหมดเลย
เราเป็นชาวพิทยาเหมือนกัน
เออโตมาด้วยกัน
โตมาด้วยกัน
เออ
ครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเลยไม่รู้เรื่องถึงไหนแล้วนะ
หมายถึงว่า pilot อันนั้นคือให้ลืมไปเลย
ก็เป็น pilot เฉยๆครับเพราะว่าตัว teaser จริงๆอ่ะมันต้องเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปเราจะลงลึกบทละครแล้วก็เราก็จะถ่ายเป็น ถ่ายทั้งเรื่องแล้วค่อยตัด teaser อีกทีนึง
อ๋อก็คือใช้แค่ part two
ถูกต้อง
pilot เป็นให้ทุกคนเห็น แกนของเรื่องเฉยๆว่าตัว synopsis มันจะมาเป็นประมาณไหน mood and tone จะประมาณไหน
แล้วเราจะได้เห็นไหมถอดเสื้อ
เอ้ยแต่ช็อตมันต้องมีไงไอซีนนั้นมันต้องมีไง
แต่ว่าอาจจะแบบไม่ใช้ฟุต pilot แล้วเดี๋ยวมาใช้ฟุตเริ่มใหม่
เผามะเผาหรือลบทิ้งหรือยังไงพูด
ผมว่าแจ้งสแปมไปเลยก็ได้นะ
อ๋อช่วยกันกดเหรอ
ไม่หมายถึงว่าพอ
รายงาน report ไปเลย
แต่ว่าพอถ่ายใหม่อ่ะซีนนี้มันเราต้องมีไหม ซีนเนี้ย
หรือว่ามันมากกว่าคาดหวังแล้วนะ
ซีนเนี่ย
ผมเฮ้ยเราจะมา
เฮ้ย คุณมีทั้งคู่ค่ะคุณก็เดินผ่านค่ะ อะไร
ซีนโรแมนติกของคริสสิงคุณว่าเราจะมาใน way ไหน
เออ
อนุบาลประถมมัธยมมหา
เออ
เออ spoil ซีรีส์
ลัย
เออเออเออ
นี้ เพราะมันเป็น part ที่โตขึ้นมันเป็น
มันเป็น part โตขึ้นจริงครับแล้ว
วัยทำงาน
เออ
ก็คือเป็น ex boyfriend นี่คือเป็นแฟนเก่ากันมาก่อน
เออ
ก็เป็นแฟนเก่ากันมาก่อนแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องยังไงมันต้องโตขึ้นอยู่แล้ว
มันคือวัยทำงาน
อย่างน้อยก็โตกว่าโซตัส
โตกว่าโซตัสเขาบอกแล้ว
ใช่อะไรโต
เดี๋ยวนะอะไรโตอ่ะ
พุงนะครับตอนนี้โตกว่ามากเลย
มันเป็นวัยทำงานมันจะต้องแบบยิ่งใหญ่
หลายๆอย่างก็คง
นี่พี่คาดหวังอ่ะ
เป็นการเล่นแบบผู้ใหญ่ ใช้คำนี้เลย
พูดแล้วนะ
ผู้ใหญ่เขาเล่นกันยังไงนะ
ผู้ใหญ่เขาเล่นกันยังไงรู้ไหม
พี่สิงห์บอกพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
ไม่ผมหันไปพูดแล้วนะ
ได
พูดแล้วนะทุกค้นแคปแล้วนะพูดแล้วนะ
เออ
ก
เออ็
แต่มันก็ตรงตามแกนเรื่องก็คือมันเป็นเรื่องของแฟนเก่าเพราะงั้น มันก็เป็น part ของแฟนเก่าอะไรเงี้ยครับที่อะไรอย่างมันมีความ intimidate มากขึ้น
อืมจบให้ตรงนะจบให้ลงนะ
เออ เอาให้รอดนะเอาให้รอด
เอาเป็นว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วเราไม่ได้เล่นเป็นนักเรียนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราเป็นแบบว่าคนทำงานแล้วเพราะฉะนั้น
เราพอไหมล่ะเล่นแบบผู้ใหญ่อะ
โอ้ยพร้อมสุด
ที่ชอบประโยคของคริสตอน pilot มันจะใกล้จบอะไอเรื่องหนังสืออะ
อ่า
เออ
หนังสืออะไรนะ
ที่บอกว่าเหมือนเป็นการเปิดหนังสือหรืออะไรสักอย่างอะ
หนังสือเล่มเก่าอาจจะจบได้เหมือนเดิม
อ๋อ ใช่ครับอ่านหนังสือเล่มเดิมอ่ะยังไงมันก็จบเหมือนเดิมปะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ก็ต้องมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้มันอาจจะมีการจบที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้
เออ
ใช่
แล้วหนังสือเล่มนี้ในคอนเสิร์ตจะมีไหมไอ้ฉากต่างๆใน ที่ปล่อย teaser อย่างเงี้ย
คือเราอาจจะใช้ในแง่แบบหยิบซีรีส์ที่เรากำลังจะเล่นด้วยกันน่ะเอามาพูดถึงบนคอนเสิร์ตแต่อาจจะเอามาพูดถึงในแง่ไหนเพราะว่าซีรีส์ยังไม่ได้ on เลยเรายังไม่สามารถ spoil เนื้อเรื่องหรืออะไรที่มันแบบจะเกินไปกว่า
เอาเราเอาตัวเอาฉากใน pilot มาขึ้นได้
โอ้ยอย่าเอาเลยดีกว่า
เลือกเลยเลือกเลย
เราจะมีการ mention ถึง
แต่ว่าเราจะไม่เอาภาพมา
เอาแค่ไม่ต้องมีภาพประกอบ แค่พูดถึง
ไม่รู้ว่าเราจะเอามาประกอบบนเวทีแบบไหน
เออ
แต่จะมีการ mention ถึงสิ่งนั้นบนเวทีก็ต้องมาดูกันว่าเราจะเล่ายังไงบนเวทีนั้น
เริ่มไม่ดูแล้วว่าพี่ๆแกล้งเราหรือเปล่า
อุ้ยระวังคำพูดสุดๆ
เราดีใจมาที่ภริยาเขาสมการรอคอยทุกอย่าง เหมือนเขาเหมือนไปบนมาว่าอยากให้กลับมาเจอกันเห็นป่ะเห็นในทวิตเตอร์อันนึงมาที่บอกจะวิ่งวนรอบไอ้นั่นน่ะแก้บนรอบตึกอ่ะ
เออ
โอ้โห
แต่เขาบอกกลัวรถชนก็ขอวิ่งไปบนสองรอบ
แค่นั้นขอแค่นั้นดีกว่า
เออเออ
ก็ บนอะไรไว้เยอะเหมือนกันนะ
เห็นไหมคะเห็นที่แฟนๆแบบว่า
เห็นแค่บางอันที่มันที่ตัวอัลกอริทึมมันเสนอขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าหลังๆก็แอบไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนหนูนั่งไล่หาเลย
อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วแต่ถ้าอะไรที่มันเสนอขึ้นมาเราก็จะเห็น
ใช่ครับเอาเป็นว่าทวิตอะไรก็ระวังด้วย for you น่ากลัวนะจ๊ะ เราเห็นนะ
เอ้านึกว่าพี่คิดจะไปแก้บนกับแฟนคลับ
เออ
ผมเหรอ
แค่เดินก็เหนื่อย
บนด้วยเหรอ
เอ้ยผมไม่เคยบนแต่ผมรู้ว่าแฟนคลับบนโดยใช้พวกเราอ่ะเป็น
เออ
เหมือนสิ่งแทนบนอ่ะ <laughs> บางทีเราอาจจะต้องแบบรับการแก้บนจากแฟนคลับบ่อยหน่อยช่วงนี้อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่เขาจะบนเป็นของกินนะแล้วเขาก็จะเอาของกินมาให้เราแล้วบอกว่าอันเนี้ยแก้บนแล้วไม่ได้อธิบายเราต่อด้วยว่าอันเนี้ยแก้บนเรื่องอะไร
อ่า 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 เออ
โทษนะฮะเห็นกินสิ่งเป็นกุมารทอง
อืม <laughs> อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อืมแต่เราดีใจมาที่เขายังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ยังกลับมาเหมือนว่ากลับมา
อืม ดีใจมากครับ
reunion พร้อมกันหรือกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเรา
ผมว่าทุกเหตุผลที่คริสสิงยังอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่มาจากแฟนคลับด้วยที่เขายังคงอยู่ยังคงให้กำลังใจเรา บางครั้งเป็นแฟนคลับของพี่สิงห์บางครั้งเป็นแฟนคลับคู่แต่เขาก็ยังมา support งานเราบางครั้งเป็นแฟนคลับเดี่ยวเราแต่เขาก็ยังดูแลงานพี่เราให้กำลังใจงานพี่เราด้วยอะไรเงี้ยครับนั่นหมายความว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันแบบมีแต่ความรู้สึกดีๆที่มอบให้กันนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ครับมันเลยทำให้พวกเราอ่ะยังอยากอยู่ ยังอยากทำงานต่อยังอยากแบบ มีกำลังใจอ่ะมีกำลังใจในการจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
จริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะกับการที่คุณหายไป3
ไม่เออ
ปีที่คุณหาย
มันแป้วมะ
หายไป3 ปีแล้วอยู่ๆ
มันแป้วไหมว่า
เออ
ถ้ากลับมาแล้วภรรยาเขาจะกลับมาไหมหรือว่าเขาไปรถคันอื่นแล้ว
เขาบอกว่ามนุษย์อ่ะเป็นสัตว์ที่เก่งมากสามารถปรับตัวและอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนั้นน่ะก็ปล่อยจิตปล่อยใจไปแล้วว่าเราอยู่ได้ทุกอย่างมันน่าจะไม่มีอะไรหรอกผ่านไปได้จริงๆอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็เนี่ยแหละ ข่าวดีมันเลยกลับมาเพราะยังมีคนรอ ใช่ครับ
แล้วพี่สิงห์รู้สึกไง ว่าภรรยาเขาจะนั่งรถมากับเราไหมหรือว่าเขาจะเปลี่ยนคัน
จริงๆผมอะบอกแฟนๆตลอดว่า ไม่ซีเรียสเลยว่าคุณจะไปชอบใครมากกว่า หรือว่าคุณจะไปเป็นมีเมนคนใหม่หรืออะไรเงี้ย
อ่า
ตราบใดที่เราเห็นคุณในฐานะ แฟนคนหนึ่งที่แบบเติบโตด้วยกันมา วันหนึ่งต่อให้คุณไม่ได้ตามเราแล้ว แต่เราบังเอิญเจอกันเรายังภูมิใจอยู่เลยว่าแบบเราโตมาพร้อมๆกันในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม คือไปตามใครหรือจะไปเมนใครอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าทุกครั้งที่เราคิดถึงเราอยากเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยครับทุกๆคนก็
ทักทายกันบ้าง
ใช
ยิ้ม่ให้กันบ้าง เรียก พี่สิงห์พี่คริสก็ได้ เพราะว่าหลาย
อืม
ๆ คนก็ เจอตั้งแต่เรียนจนตอนนี้ทำงานกันหมดแล้ว
อืม
อืม
เออเขาเออโตมาด้วยกันเนาะบางคนแบบ
ไม่ แบบมีน้องในด้อมคนหนึ่งน้องมาร์คเมื่อก่อนตัวเท่าเนี้ย เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อซีทูตัวสูงกว่าเราแล้ว
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อซีทูแบบเท่เลยอะโตแล้วโตเป็น
อืม
เออ
หนุ่มแล้ว
ตัวเป็นหนุ่มหมดแล้ว
บางคนใส่ชุดนักเรียนวันนี้เอาชุดคุยมาถ่ายกับเราแล้ว
อืม
บางคนใส่ชุดนักศึกษาวันนี้บอกว่าหนูเสียภาษีแล้วนะคะพี่หนูมีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออเคยคิดไหมว่าเส้นทางของเรามันจะแบบมาไกลขนาดเนี้ย
เออ
ที่โดยที่มีคนเดินไปด้วยกัน
ไม่เคยคิดเลย
อืม
เอาจริงๆนะ moment หนึ่งของการทำงานช่วงหนึ่งของสิงห์คือยังเคยคิดเลยแค่ว่า เอาแค่ทุกวันเนี้ย ก็โอเคละยังจะไม่คิดยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตเลยอะเอาแค่ทุกวันเนี้ยก็โอเคแล้วอะทุกวันนี้ยังโอเคอยู่
อืม
มีความสุขอยู่ก็โอเคแล้ว ทุกวันนี้มาถึงทุกวันนี้ได้นี่ก็เหนือความคาดหมายไปมากแล้ว
อืมรู้สึกว่าแฟนคลับทำให้เรามีโอกาสวางแผนอะไรหลายอย่างที่ เหมือนเราแบบเสพมาเราเห็นคนนั้นคนนี้เขาได้วางแผนกับชีวิตของตัวเองอย่างนั้นแล้วอุ้ยดูดีจังเลยอ่ะอยากวางแผนแบบนั้นบ้างก็ต้องขอบคุณเพราะแฟนคลับเพราะว่างานทุกๆอย่างมันทำให้เรามีโอกาสได้กล้าที่จะวางแผนทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะมีแนะนำแฟนคลับยังไงบ้างพีรยาว่ากดบัตรต้องไปบนที่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมาก็โซเอาเร็วมากเขายังไม่ได้เริ่มกด
ผมแอบได้ข่าวมาว่าในวันกดบัตรวันที่4จะไม่ได้มีแค่แฟนคลับนะฮะ
อืม อืม
ที่ไปกดบัตร
อืม
พี่ของเราก็จะไปกดบัตรเหมือนกัน
ทุกคนต้องต่อสู้
เพราะฉะนั้นผมว่าเขาอะเข้าใจความที่ต้องมีแต้มบุญดีผมให้คุณเป็นคนอวยพรเพื่อผมหวังว่าพรนั้นน่ะจะกลับมาสู่คุณด้วย
อ้าวถ้าเขาไปกดบัตรแล้วใครจะขึ้นคนเล่นน่ะ
ไม่เขากดบัตรอีกคนนึง
อ๋อ
ใช่เขากดบัตรอีกคนนึงเขาจะเข้าใจดีเลยล่ะโมเมนต์การกดบัตรเป็นยังไง
อ่ะไม่งั้นพี่สิงห์แนะนำวิธีการกดบัตรยังไงให้ได้ คอนพีรยาเราเนี่ยมันต้องกดยังไงหรือว่าจะต้องบนยังไงหรือว่ามันต้องมีเทคนิคในการกดยังไง
นี่เขาก็พึ่งวิธีนี้เหมือนกันนะ
เออ
ผมยังถามคนอื่นอยู่เลย
เออฮะ
ผมยังถามคนอื่นอยู่เลย
อ่ะแล้วเรามีเตรียมแผนมาเตรียมแผนยังไงบ้างมันจะต้องยังไงแนะนำชาวพีรยา
แผนของผมหมอก็ตั้งนาฬิกาปลุกครับอันดับแรกเลย
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆเรา เราเชื่อมันไม่ได้หมดไวขนาดนั้นหรอกแต่ว่าที่เราต้องตั้งนาฬิกาปลุกคือเราต้องการที่ที่เราต้องการ
อ่า อยากได้อืม
ใช่ อันนั้นต้องแย่งแล้ว
อืม
ไอ้คือการต้องแย่งแล้ว
ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไปให้ทันเวลา
อืม
ใช่
ถ้ารู้ว่าเว็บจะหนืดเว็บจะแบบมีการ traffic มากๆ
Wi-Fi ต้องดี
Wi-Fi ต้องดีเน็ตต้องดีไม่งั้นก็ไปที่ตู้เลยฮะไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาไหนก็ได้อันนี้ถือว่าเป็น
อืม อืม
trick ที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วขอให้โชคดีครับ
หรือว่าถ้าบนว่าเออถ้าหนูได้บัตรพี่สิงห์พี่คิดจะให้พี่สิงห์พี่คิดมาวิ่งรอบสนามหลวงนี้ได้ไหม
แล้วทำไมให้ผมเป็นคนวิ่งล่ะ
อ่ะก็ไปดูเธอเธอก็ต้องทำเพื่อแฟนคลับไง
เอางี้ถ้าทุกคนกดบัตรได้หมดแล้วพิริยาโซเอา2รอบคริสสิงห์แล้วก็พี่ๆนักข่าวที่อยู่ รอบเดียวขอโทษพูดผิดฮะพูดผิด
อะไรถ้ามันมีสอง
ข้อมูลเก่าอันนี้ข้อมูลเก่า ก็คือถ้าเกิดว่าบัตรโซเอาหมดใน1รอบเลยเดี๋ยวพี่ๆนักข่าวที่อยู่ด้านหลังกล้องจะไปเต้นแฟลชม็อบกับคริสสิงห์
แป๊บหนึ่งแฟลชม็อบถามข้างๆก่อน
เต้น Hit Me Up
เออโทรพี่สิงห์ก่อน
ไม่ แต่ถ้าคุณสิงห์เต้นทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะ รวมถึงแม้กระทั่งพี่หวาหวาด้วย
ถ้าฉันเต้นแต่ว่าพี่สิงห์ก็ต้องทำเหมือนใน MV นะ
เออ
เห็นคนร้องไว้ใน MV
พี่ฝนนะเอาก่อนพี่ฝนตอบผมก่อนพี่ฝนเต้นด้วยหรือ
เธอทั้งสองคน
เอางี้ดีกว่า
เปล่า
ไม่เธอทั้งสองคนต้องทำเหมือนใน MV นะ
เออ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นมาจริงๆอ่ะสิ่งเต้นให้ได้
เอ
ได้หมดแต่
อ
ถ้าที่ออกมารับกันเอาเองนะ
รับกันไม่ได้
ไม่
ไม่พี่ฝนพี่จุ๋มพี่ตีพี่หวาหวาทุกคนอ่ะต้อง
list มาเลย list มาเลย
แล้วใช้คนท้องเต้นยังไงอ่ะ อ่ะย้ำอีกทีคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วกดบัตรกี่โมงยังไง
โอเคครับ
กดบัตรวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะครับ เวลา 10 โมงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมถ้าใคร
ครับผม
อยากได้ที่ดีๆก็ ต้องสู้กันนิดนึงมันเรียกว่ามันอาจจะเป็นสงครามย่อมๆของการ สู้เพื่อเอา ที่ที่ต้องการอะไรประมาณนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนเลยกันครับว่า
ครับผม
ให้ทุกคนกดได้บัตรที่ตัวเองต้องการที่นั่งที่ตัวเองต้องการ
อืม อืม
และก็ขอให้คิดกับสิ่งในวันที่โชว์นะ
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ได้ไปหาพวกคุณในที่ที่นั่งที่คุณกดได้
โอเคอันนี้พี่สิงห์อวยพรเรื่องการขายบัตรไปแล้วผมขออวยพรให้ก่อนที่ถึงวันขายบัตรขอให้ทุกคนถูกหวยเพื่อเอาเงินไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะคร
อืม ตกัใจเออ
บ ขอให้ถูกหวยกันทุกงวดครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็งานจะ เดี๋ยวเราเหรอ
อ่ะยังไม่ปิด
เราจะปิดไปแล้วพูดพูดพูดให้พูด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 
พูดเลย
ไม่ก็โชว์ในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับผมเรามาเจอกันในวันนั้นนะครับ
ครับ
เออ
มันเป็นคอนเสิร์ต full scale นะมันไม่ใช่ fan con แล้วนะเอาดีๆ
ใช่ คอนเสิร์ต full scale เลย
แต่ที่เล่ามาดูเป็น fan con เลยนะเพราะว่าเธอจะไปหาเขาทุกที่นั่ง
อันนี้เป็นแบบว่าความทั่วถึงของพวกเรา
อ๋อใส่ใจใส่ใจ
ใช่แต่ในแง่โชว์ดนตรีไฟแสงสีเสียงอลังการแบบคอนเสิร์ตแน่นอน
เป็นแฟนมันเป็นคอนเสิร์ต full scale
ครับผม
ต้องหุ่น
ซิกแพคมาไหมอยากรู้
ไม่รู้ทันเปล่า
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่รู้ทันฟัง
ไม่รู้ทันครับ
มันมีแน่นอน
เขียนเขียนว่า
โอเคขอบคุณครับ